มาแล้วครับขบวน สี่หนึ่งเจ็ด นะ ก็กำลังจะเข้าจอดสถานีเมืองพลนะ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะฮะ ตามเวลาเลยนะฮะวันนี้ ผู้โดยสารที่เมืองพลขึ้นค่อนข้างเยอะนะฮะ เพราะว่า วันนี้วันอาทิตย์นะพรุ่งนี้วันจันทร์เข้าเมืองนะครับ <laughs> ไฟมันส่องมานะเลยมองไม่ค่อยเห็นผู้โดยสารนะ <laughs>
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีเมืองพลที่นี่สถานีเมืองพลผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระท่านที่นำติดตัวมาให้ครบถ้วนนะครับที่นี่สถานีเมืองพล เทียบชานชาลาที่สามขบวนรถความเร็วที่สี่หนึ่งเจ็ด รับส่งผู้โดยสารต้นทางนครราชสีมาปลายทางสถานีอุดรธานีครับ
โอ้คนขึ้นเยอะนะ เนี่ยมีผู้โดยสารเพิ่งมานะ นะฮะวิ่งมาแล้ว <laughs> มา มาช่วงรถไฟมาพอดีเลยนะฮะ ต้อง สามคนได้ไหมประมาณสามคน ไม่รู้เจ้าหน้าที่เห็นหรือเปล่านะฮะ ไม่เห็นนะยังไม่เห็นนะ อ๋อเห็นแล้วครับ <laughs>
ขบวนรถได้ออกจากสถานีเมืองพลจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีบ้านหันสถานีบ้านไผ่เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
สามคนนะ รอสามคน ผู้โดยสารเต็มนะ บางคนก็ได้ยืนนะบางคน เพราะมันเต็มนะขึ้นบางคนเยอะมากนะ <laughs> เดี๋ยวรอห้าหกศูนย์อีกขบวนหนึ่งนะ ก็ น่าน่าจะประมาณอีก สี่ห้า นาทีนะก็จะเข้าเมืองพลแล้วนะ และห้าหนึ่งเจ็ดนะห้าหนึ่งเจ็ดตามหลังสี่หนึ่งเจ็ดมานะวันนี้